สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 การแก้ปัญหาทางทุจริต รายวิชาชีวิตกับสังคมไทย นำเสนออาจารย์รินดา ประกอบบุญ อาจารย์สาขาวิชาพื้นฐานประยุกต์
ความหมายและรูปแบบการทุจริต การทุจริต หมายถึง การใช้อำนาจที่ได้มาหรือที่มีอยู่ในทางมิชอบ เพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือผู้อื่น ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อประโยชน์ของผู้อื่น การทุจริตสามารถจำแนกได้หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับลักษณะการแบ่ง ดังนี้ 1. จำแนกตามลำดับการทุจริต ก การทุจริตระดับนโยบาย เป็นการทุจริตโดยนักการเมืองเพื่อมุ่งแสวงหาผลประโยชน์ ในรูปแบบของการอนุมัติโครงการ การให้สัมปทาน หรือทุจริตเชิงนโยบายที่มีความซับซ้อน ข การทุจริตระดับปฏิบัติการ ในการทุจริตของบุคลากรระดับปฏิบัติการแบ่งออกเป็นการคอร์รัปชันตามน้ำสองกรณี คือ การคอร์รัปชันตามน้ำ การคอร์รัปชันทวนน้ำ 2. การจำแนกตามลักษณะการดำเนินการ ก สินบนในการจัดซื้อจัดจ้าง ได้แก่ การเรียกเก็บค่านายหน้า ค่าตอบแทนการอนุมัติโครงการ ข การเบียดบังทรัพย์สินของทางราชการ เช่น การนำทรัพย์ราชการไปใช้ส่วนตัว การปลอมแปลงใบเสร็จรับเงิน ค การเรียกรับเงินหรือผลประโยชน์ในการแต่งตั้งบุคคลให้ดำรงตำแหน่งหรือไปอยู่ในพื้นที่ที่ตนต้องการ ง การซื้อขายเสียงและการให้ผลประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ ในการเลือกตั้ง
3 จำแนกตามขนาด ก การทุจริตขนาดเล็กน้อย คือ การรับเงินที่ไม่ถูกต้องเป็นจำนวนเงินที่ไม่มากนัก เพื่อดำเนินการบางอย่างให้กับผู้ที่ให้เงิน มักเรียกว่า ค่าน้ำร้อนน้ำชา ข การทุจริตขนาดใหญ่ เป็นการทุจริตของเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ได้รับเงินในรูปแบบสินบนเป็นเงินจำนวนสูงและโครงการใหญ่ ค การให้ของขวัญ เป็นการให้ตอบแทนในรูปแบบสิ่งของหรือการให้บริการความสุขในรูปแบบต่างๆ เช่น ของขวัญปีใหม่ พาไปรับประทานอาหาร พาไปเที่ยวต่างประเทศ สาเหตุการทุจริต 1. การขาดคุณธรรม ผู้ที่ทุจริตบังหลวงส่วนใหญ่จะขาดคุณธรรม อันได้แก่ ความซื่อสัตย์สุจริต ความละอายบาป และการเกรงกลัวบาป ความกตัญญูกตเวที 2. การขาดอุดมการณ์และอุดมคติ คนที่มีอุดมการณ์หรืออุดมคติจะเป็นผู้ที่มีเป้าหมายของชีวิต และจะดำเนินการด้วยอุดมคติ คือมีคุณธรรมความดี ผิดกับผู้ที่ไม่มีอุดมการณ์หรืออุดมคติ ที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ตนได้รับประโยชน์ ว่าการกระทำนั้นจะผิดหรือไม่ถูกต้องตามศีลธรรม 3. การมีค่านิยมที่ผิด เห็นว่าการทุจริตเป็นวิถีชีวิต เป็นเรื่องปกติธรรมดา เห็นคนซื่อเห็นคนเซอ เห็นคนโกงเป็นคนฉลาด 4. การใช้อำนาจโดยไม่เป็นธรรม คนมีอำนาจและมีความโลภเห็นแก่เงิน ก็ย่อมจะคอร์รัปชัน การมีอำนาจอย่างเดียวจึงไม่ทำให้คนทุจริต แต่การมีอำนาจโดยมีความโลภเห็นแก่เงินทำให้คนทุจริตได้ 5. การมีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย คือการไม่ประมาณต่อตนเองใช้จ่ายเกินตัว จึงทำให้เกิดการยักยอกเงินหรือการเบิกเงินเกินกว่าที่สิทธิ์จะเบิกได้ เป็นการทุจริตอย่างหนึ่ง สถานการณ์การทุจริตในประเทศไทย ประเทศไทยพบระดับการทุจริตในทั้งสองระดับ คือการทุจริตระดับชาติและการทุจริตระดับท้องถิ่น การทุจริตระดับชาติ เป็นรูปแบบการทุจริตของนักการเมืองที่ใช้อำนาจในการบริหารรวมถึงการออกแบบหรือแก้ไขกฎหมาย เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อตนเองและพวกพ้อง ผลกระทบของการทุจริตต่อการพัฒนาประเทศไทย การทุจริตส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศไทยดังต่อไปนี้ 1. การจัดบริการสาธารณะได้ไม่เต็มที่ตามที่ควรจะเป็น เนื่องจากงบประมาณส่วนหนึ่งที่จ่ายให้กับผู้ประกอบการที่ดำเนินการจัดบริการสาธารณะ 2. นักลงทุนขาดความเชื่อมั่นในการลงทุน เนื่องจากการทุจริตจัดเป็นต้นทุนอย่างหนึ่ง ซึ่งนักลงทุนนำมาเป็นปัจจัยพิจารณาในการลงทุนประกอบการกับปัจจัยด้านอื่นๆ 3. การจัดเก็บภาษีองค์กร ซึ่งเป็นรายได้ของรัฐลดลง เนื่องจากการปรับลดการจ้างงาน เพราะย้ายฐานการลงทุนไปยังประเทศที่ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน และผู้ประกอบการปรับลดคนงาน 4. ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในรัฐบาลและระบบการเมืองการปกครอง และอาจจะลุกลามไปสู่การประท้วงรัฐบาล ทำให้บริหารประเทศขาดความเสถียรภาพ หรือประชาชนไม่ยอมเสียภาษี
การป้องกันและปราบปรามการทุจริต ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเป็นปัญหาที่เรื้อรังของประเทศไทยมาอย่างยาวนาน ซึ่งในการภาคส่วนได้ร่วมกันผลักดันมาตรการต่างๆ เพื่อร่วมมือป้องกันและปราบปรามการกระทำการทุจริต ดังนี้ 1. การกำหนดยุทธศาสตร์ชาติเพื่อเป็นกรอบแนวทางการบูรณาการของทุกภาคส่วน ทั้งระดับนโยบายภาคปฏิบัติ ภาคประชาชน NGO รวมถึงองค์กรอิสระ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริต 2. สร้างสำนึกความละอาย หรือรู้สึกอายที่จะทำเรื่องทุจริต และความเกรงกลัวต่อผลของการทำทุจริต ซึ่งสอดคล้องกับหลักธรรมเรื่องหิริโอโอตตัปปะในทางพระพุทธศาสนา 3. สร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต ไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งรูปแบบของกิริยาท่าทาง ภาษา หรือวิธีการอื่นใด
สังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต สภาพสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตจะเป็นมาตรการทางสังคมลักษณะหนึ่งซึ่งเป็นปฏิกิริยาตอบสนองอย่างหนึ่งของสังคมต่อการกระทำที่สังคมเห็นว่าไม่ถูกต้องหรือฝ่าฝืนบรรทัดฐาน สังคมก็จะลงโทษผู้นั้น โดยมีทั้งการลงโทษโดยสังคมเชิงบวก ซึ่งอยู่ในรูปของการสนับสนุน หรือการสร้างแรงจูงใจให้แก่บุคคลและสังคมที่ประพฤติสุจริต หรือเป็นผู้นำในการไม่ทนต่อการทุจริต อีกลักษณะหนึ่งคือการลงโทษโดยสังคมเชิงลบ คือการลงโทษในลักษณะให้ผลร้ายแก่ผู้ที่ฝ่าฝืน เพื่อหยุดการกระทำและเกิดความเข็ดหลาบ
หน่วยงานต่อต้านการทุจริตในประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ มีหน้าที่ดำเนินการเพื่อป้องกันการทุจริตและเสริมสร้างทัศนคติและค่านิยมเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริต การตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินของเจ้าหน้าที่รัฐ องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย เริ่มภารกิจแรกเมื่อปี พ.ศ. 2554 ในชื่อ ภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน โดยเล็งเห็นว่าประเทศไทยชาติต้องสูญเสียผลประโยชน์ไปมหาศาล กับการคอร์รัปชันในโครงการต่างๆ ของภาครัฐ ซึ่งนับวันจะมีวิธีการซับซ้อน และมีมูลค่าความเสียหายมากขึ้นเรื่อยๆ นับเป็นความพยายามครั้งแรกของภาคเอกชนที่ต้องการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันภาครัฐ ภาคการศึกษา และองค์กรระหว่างประเทศไทยเข้าร่วม โครงการประเทศไทยใสสะอาด เป็นโครงการรณรงค์ให้คนไทยทั่วประเทศหันมาให้ความสำคัญต่อการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และร่วมกันรณรงค์แก้ไขปัญหาคอร์รัปชัน ถือเป็นการกิจสำคัญประการหนึ่งในการปฏิรูประบบราชการและสร้างสรรค์ให้ประเทศไทยใสสะอาด